สวัสดีครับ สวัสดีแฟนหมัดแฟนมวยทุกท่านนะครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมต้นมวยเด็ดสามดาวนะครับ เมื่อวานใครที่ติดตามวิเคราะห์วิจารณ์ผมก็ ชนะไปนะครับศึก <coughs> เจ้ามวยไทยสองคู่นะครับ ผมให้เจ้า เหล็กกล้าแล้วก็ กรีดเพชรนะครับ ก็ชนะไปทั้งคู่นะครับ ส่วน เอส เค เอส นะครับ ผมให้ไปที่สุดหล่อนะครับ ก็ชนะขาดลอยไปนะครับก็ชนะ สามศูนย์ นะครับ เมื่อวานนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาวิเคราะห์วิจารณ์ หรือว่ามา ให้น้ำหนักมวย ศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก่อนอื่นฝากด้วยนะครับ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากสนับสนุนผมด้วยนะครับ พักยกระบบออโต้นะครับ ฝากสนับสนุนกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะ ลงให้นะครับ ก่อนอื่นก็ขอบคุณผู้สนับสนุนผมด้วยนะครับ <coughs> ขอบคุณมากๆครับที่สนับสนุนช่อง YouTube ผมนะครับ ใครที่อยากเข้ากลุ่มนะครับ ใครที่อยากติดตามผมนะครับ แอดไลน์ไปนะครับ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ เก้า หก ศูนย์ ศูนย์ สาม ศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ เก้า หก ศูนย์ ศูนย์ สาม นะครับ ไปดูน้ำหนักมวยไทยเจ็ดสีกันเลยนะครับ วันนี้ชกเร็วนะครับ ชก เวลา สิบสี่นาฬิกาศูนย์ศูนย์ น.นะครับ <coughs> น้ำหนักมวยคู่ที่หนึ่งนะครับ ทัพหลวง มา หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เท่าพิกัดนะครับ ส่วนพรนำโชค ส.ภูมิพัฒน์ก็มา หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เท่ากันเลยนะครับ ไม่มีใครลด ไม่มีใครขาด ไม่มีใครเกินนะครับ เนื้อตัวดีทั้งคู่นะครับ <coughs> เจ้าทัพหลวงนะครับ ทัพหลวงก็เป็นมวยซ้อมอยู่ที่ค่ายเกียรติเพชรนะครับ เป็นมวยเตะหนักต่อยแรงนะครับ ฝีมืออาวุธคมนะครับ เรทเปิดเสมอนะครับ ชอบไปที่ทัพหลวงนะครับ คู่ที่สองครับ เจ้ายอดเพชร พอเจริญแพทย์นะครับ มาแทนนะครับ มาแทน วันนี้พิกัด หนึ่งร้อยสามสิบสาม ปอนด์นะครับ เจ้ายอดเพชรมา หนึ่งร้อยสามสิบสี่ นะครับ ลดไป หนึ่ง ปอนด์นะครับ เขาในเหนียวแน่นนะครับ ยอดเพชรตัวนี้เป็นมวยฝีมือวงนอกได้วงในดี การผ่านมวยดีกว่านะครับ โดยจะพบกับเจ้าสิงห์อุบล ออูดอุดรนะครับ สิงห์อุบลออูดอุดรซ้อมอยู่ที่ค่าย พี เค นะครับ ซ้อมอยู่ที่ค่าย พี เค วันนี้เขามา หนึ่งร้อยสามสิบสาม ตามพิกัดนะครับ เนื้อตัวดีทั้งคู่นะครับปาดหัวตัวเท่านะครับ ฝีมือครบเครื่องวงนอกได้วงในดีก็ต้องอยู่ที่เจ้ายอดเพชรนะครับ ส่วนเข่าในเหนียวแน่นก็อยู่ที่สิงห์อุบลนะครับแต่ ฟอร์มหลังของสิงห์อุบลนะครับ drop ลงไปเยอะเยอะเยอะมากๆเลยนะครับ สามสี่ ฟอร์มยังไม่มียังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นเลยนะครับเรทเปิดสิงห์อุบล ห้าสี่ นะครับชอบไปที่ยอดเพชรนะครับรองเป็นทีเด็ดนะครับยอดเพชร พอเจริญแพทย์นะครับ คู่ที่สามนะครับมวยคู่ที่สามรองคู่เอกนะครับโปเยโวสันใต้นะครับหรือว่าแอดสันป่าตองนะครับมาเท่าพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ พบกับคู่ปรับเก่าที่เคยแพ้มานะครับที่ เวทีลุมพินีรามอินทรานะครับวันนั้นชกสามยกนะครับก็แพ้ให้กับเจ้า อัคชัย กีฬาสปอร์ตนะครับหรือว่าอัคชัยโรงเรียนกีฬาลำปางนะครับ เจ้าอัคชัยนะครับก็ซ้อมอยู่ที่ค่ายทหารนะครับกองทัพภาคสามนะครับส่วนโปเยก็ซ้อมอยู่ที่แอดสันป่าตองนะครับ วันนี้นะครับเจ้าอรชัยมา หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดสอง ก็ลดสบายนิดๆหน่อยๆนะครับวิ่งหน่อยเดียวก็เรียบร้อยแล้วครับเท่าพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์เท่ากัน เรทเปิดเสมอไปที่อัคชัยนะครับคู่นี้ ผมชอบมากๆนะครับเตะหนักต่อยแรงนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายเหนียวแน่นนะครับอัคชัยนะครับเรทเปิดเสมอโอ้ยเรทอย่างงี้นะครับอัคชัยเน้นๆเลยครับทีเด็ดสามดาวนะครับอัคชัย โรงเรียนกีฬาลำปางหรือว่ากีฬาสปอร์ตนะครับทีเด็ดสามดาวนะครับ มวยคู่ที่สี่นะครับเจ้าเพชรภูไทย เพชรเกียรติเพชรหรือว่าอบจ นครพนมนะครับซ้อมอยู่ที่ค่ายเกียรติเพชร พิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์มา หนึ่งร้อยสี่สิบจุดสี่ ลดไป ศูนย์จุดสี่ พบกับยอด อี ที ปตท.ทองทวี พิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์มา หนึ่งร้อยสี่สิบสองจุดหก ลดไป สองจุดหก ลด ไม่นานครับลดไม่เหนื่อยครับลดสบายๆครับยอด อี ที ซ้อมอยู่ที่ค่ายทีเด็ดเก้าสิบเก้าของเฮียตี ทีเด็ดเก้าสิบเก้านะครับมังกรสะพานควายนะครับเรทเปิดเพชรภูไทย สิบเอ็ดแปด เก๋าเจอเก๋านะครับคู่นี้ครับอาวุธจุกจิกสวยงามศอก แข้งก็อยู่ที่เพชรภูไทยนะครับอดีตแชมป์หลายเส้นนะครับหนึ่งร้อยสิบสอง หนึ่งร้อยสิบแปด หนึ่งร้อยยี่สิบสองนะครับเพชรภูไทย ศิษย์สารวัตรเสือตัวนี้นะครับซ้อมอยู่ที่ค่ายเกียรติเพชร ส่วนยอด อี ที ก็เป็นมวยเข่าในแข็งแรงครับกล้าแรกกล้าปะทะเดินบูดุดันนะครับวงนอกไม่เท่าไหร่แต่วงในตีอยู่ ตัวเดียวนะครับเรทเปิดค่อนข้างที่จะแพงนะครับ สี่สิบแปด ขยับไป ห้าสาม ผมชอบรองไปที่ยอด อี ที ปตท.ทองทวีหรือว่าทีเด็ดเก้าสิบเก้านะครับวันนี้ การเตรียมตัวหรือว่า ระยะเวลาในการชกมวยนะครับ ดูดีกว่าครับเจ้าเพชรภูไทยหายไปประมาณปีกว่าๆนะครับหายไปประมาณปีหนึ่งปีกับหนึ่งเดือนนะครับวันนี้ไม่รู้ว่าร่างกายจะมา เต็มไหมครับเพราะว่าเขาไม่ได้ขยับร่างกายเลยนะครับเพิ่งเนี่ยไฟแรกนะครับในรอบหนึ่งปีกับหนึ่งเดือนนะครับผมเลยชอบรองไปที่ยอดอีทีปตททองทวีครับ ชกอยู่ประจำนะครับเดินหน้าท้าแรกคล้องในตีตัวเดียวครับเพชรภูไทยดูแล้ว เอาไม่อยู่นะครับวงในอาจจะ โดนถล่มเข่าได้นะครับคู่นี้เลยชอบไปที่ยอดอีทีปตททองทวีนะครับ ไปทวนนะครับไปทวนมวยรักมวยชอบนะครับคู่ที่หนึ่งชอบไปที่ทัพหลวงนะครับ วงนอกเตะต่อยหนักรุนแรงนะครับ คู่ที่สองชอบไปที่ความเก่าของเจ้ายอดเพชรพอเจริญแพทย์นะครับคู่ที่สาม ทีเด็ดสามดาวไปที่อัคชัย กีฬาสปอร์ตนะครับคู่ที่สี่นะครับคู่ที่สี่ชอบรองไปที่ยอด อี ที ปตททองทวีนะครับขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆนะครับขอ สักนิดหนึ่งนะครับขอให้ทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับให้เป็นกำลังใจให้ผมนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจสำหรับคน วิเคราะห์วิจารณ์มวยดูเรื่องน้ำหนักมวยนะครับดูเรื่องน้ำหนักเนื้อตัวนักมวยนะครับแล้วก็ฝากด้วยนะครับฝากพักยกด้วยนะครับ แอดไลน์ไปนะครับแอดไลน์ไปบอกว่า ต้นมวยเด็ดสามดาวแนะนำมานะครับขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆครับขอบพระคุณมากครับ